สวัสดีครับ พบกับผมริวพัสกรในช่อง Sci-Fi สตอรี่ กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่ทุกคนนะครับได้รับชมภาพยนตร์และซีรีส์ Marvel ในปัจจุบัน ก็คงจะมีความเข้าใจและรับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของ Multiverse หรือพหุจักรวาลกันมากขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งพหุจักรวาลนะครับก็คือจักรวาลมากมายจำนวนนับอนันต์นะครับ เกิดขึ้นจากความเป็นไปได้ต่างๆ ที่ไม่มีสิ้นสุด ซึ่งแม้จะมีจักรวาลจำนวนมากมายมหาศาลขนาดไหน แต่ยังไงก็จะอยู่ในกรอบของคำว่า Multiverse นั่นเองครับ ซึ่งถ้าใครที่เป็นแฟนคลับ Marvel นะครับ เราก็จะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับว่า The Living Tribunal หรือตุลาการสามหน้า เป็นผู้คุม Multiverse อีกที และเป็นผู้ตัดสินว่าจักรวาลไหนควรจะอยู่ หรือจักรวาลไหนควรจะไปหากมีความผิด เรียกได้ว่าในระดับ Multiverse คงไม่มีใครใหญ่ไปกว่า The Living Tribunal และนอกเหนือ Multiverse นั้นก็ไม่ได้มีเพียงแค่ The Living Tribunal แต่ยังมีเผ่าพันธุ์ของเอเลี่ยนอย่าง Beyonder อยู่อีกด้วย ซึ่งก็เรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่เห็นพหุจักรวาลเป็นแค่สถานที่ที่ใช้ในการทดลองของตัวเองเท่านั้น ซึ่ง Beyonder เนี่ยก็ดำรงอยู่ในมิติของตัวเองที่ดำรงอยู่นอกเหนือจาก Multiverse ซึ่งก็เรียกได้ว่าระดับ Multiverse เนี่ยก็เรียกได้ว่าเยอะแยะไปหมดแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะขยายกรอบออกไปอีกนอกเหนือไปจาก Living Tribunal และ Beyonders แม้แต่ 2 สิ่งนี้ก็ยังอยู่ในกรอบภายในของคำว่า Megaverse ครับ ซึ่ง Megaverse ถ้าจะให้มองก็คือสถานที่ที่กักเก็บพหุจักรวาลอีกทีครับ หรือจะให้เรียกให้เข้าใจมากขึ้นก็คือ สถานที่ที่กักเก็บพหุจักรวาลของจักรวาล Marvel นั่นเองครับ ซึ่ง Megaverse เนี่ยแหละครับที่มีความน่าสนใจ เนื่องจาก Megaverse นั้นจริงๆแล้วคือ Cosmic Entities ที่มีชื่อว่า The Brothers ซึ่งมีระดับอยู่เหนือกว่า Living Tribunal ขึ้นไปอีก ซึ่ง The Brothers นั้นไม่ใช่ Cosmic Entity เพียงตนเดียว แต่มีถึง 2 ตนนั่นเองครับ ซึ่งทำไมมันต้องมี 2 ตนครับ เพราะว่าทั้ง 2 ตนเป็นตัวแทนของ 2 พหุจักรวาลนั่นเองครับ ซึ่งคนหนึ่งเนี่ยเป็น Megaverse ที่เป็นตัวแทนของทางฝั่งจักรวาล Marvel และอีกคนที่เป็น Megaverse ทางฝั่งของจักรวาล DC นั่นเองครับ ทีนี้เรื่องราวมันชักจะน่าสนใจขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งภายใน Megaverse ของฝั่ง DC เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยพหุจักรวาลมากมายตามโครงสร้างของ DC นั่นเอง และภายใน Megaverse ของ Marvel ก็จะมีพหุจักรวาลที่เป็นโครงสร้างของทางฝั่ง Marvel ซึ่งทั้งสอง Megaverse นี้ก็ดำรงอยู่ในจักรวาลที่ใหญ่กว่าตนเองนั่นก็คือ Omniverse นั่นเองครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่า Omniverse นั้นคือแหล่งจัดเก็บพหุจักรวาลที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่ผมพูดไปเนี่ยมีพหุจักรวาลของ Marvel และพหุจักรวาลของ DC แต่ใน Omniverse นั้นมีความเป็นไปได้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ มันบรรจุไปด้วยพหุจักรวาลต่างๆ มากมายเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ไม่ว่าจะเป็นพหุจักรวาลของ Star Wars Jurassic Park Monsterverse Terminator Pacific Rim Ben 10 Rick and Morty Dragon Ball Naruto Mickey Mouse Fast and Furious Resident Evil Alien Predator และอีกเยอะแยะมากมายที่จะให้กล่าวมาในคลิปนี้ก็คงจะไม่มีวันหมดครับ อีกทั้ง Omniverse นั้นก็ยังประกอบไปด้วยพหุจักรวาลของโลกความเป็นจริงที่เราอยู่อีกด้วย ซึ่งผมก็มองว่าในอนาคตเนี่ยหาก Marvel จะเล่นเรื่องราวของ Multiverse ไปจนสุดทางแล้วเนี่ยในอนาคตอันไกลโพ้นเนี่ยของจักรวาลภาพยนตร์ Marvel ก็อาจจะนำพา Multiverse มาสู่ Omniverse ก็เป็นไปได้ครับ เนื่องจากมันจะเป็นการเปิดโอกาสให้มีการ cross over ข้ามพหุจักรวาลกันได้มากยิ่งขึ้น และเป็นการสร้างเรื่องราวบทใหม่ในอนาคตที่มีความน่าสนใจเช่นกันครับ แค่ลองคิดว่าตัวละครจากจักรวาลมาเวลเนี่ยจะได้ไปพบเจอกับตัวละครจากจักรวาล DC เนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่มากๆครับในอนาคต หรือจะเหมือนกับใน comics ที่ตัวละครจากจักรวาลมาเวลต้องต่อกรกับก็อดซิลล่าหรือเหล่าเอเลี่ยนซีโนมอร์ฟในจักรวาลมาเวลหรือแบทแมนปะทะ Predator ทั้งหมดนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นความเป็นไปได้ใน Omniverse ซึ่งผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย Omniverse จะเป็นตัวเลือกที่ดีครับ หากค่ายหนังต่างๆเนี่ยอยากจะร่วมมือหรือมีการ cross over กัน ช่องทางของ Omniverse เนี่ยแหละครับ ที่จะสามารถทำให้เรื่องราวของพหุจักรวาลต่างๆ มาบรรจบกันได้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง Sci-Fi Story ครับ แต่ก่อนจะจากกันไป เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของ Omniverse ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตของ MCU ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ ผมพร้อมรับฟังทุกความคิดเห็นของทุกคนครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย